สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์2015 วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Honda Cbr 650R นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี 2018 นะครับ รุ่นปีผลิต 2018 นะครับ สีดำด้านตรงรุ่นเลยนะครับ คันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นรุ่น Furious Edition นะครับ ใครหาอยู่นี่นานๆจะมีมาสักคันนะครับ มีท่อโมริวากิแท้ติดรถนะครับ full เลยนะครับ หล่อๆเลยนะครับ คันนี้เป็น gen แรกของ Furious Edition นะครับ คันนี้นำเสนอในราคานะครับ 219,000 บาทเท่านั้นนะครับ 219,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวไม่มีล้มนะครับ กุญแจสมุดคู่มือสมุดรับประกันศูนย์เล่มทะเบียนมีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ คันนี้วันรับรถจ่ายเพียง 9,900 บาทนะครับทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ สามารถซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ เพจร้านชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์2015 นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถมาชมรถตัวจริงได้นะครับ ร้านอยู่เลยซอยสุขสวัสดิ์ 62/2 มา 200 เมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือติดถนนสุขสวัสดิ์เลยนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามผมได้นะครับ 0891666761 เบิ้ลนะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์ใช้ไม่เยอะนะครับ วิ่งมาเพียง 1,500 โลแท้ๆเท่านั้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ร้านอยู่ริมถนนนะครับ ต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้ว ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีสีเดิมนะครับ คันนี้ผมให้สภาพ 85% เลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า Cbr 650R คันนี้ก็สามารถมาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ